เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เป็นอะไรเนี่ย
มันเขี้ยวไงขอโทษสักคำได้ไหม
เธอนั่นแหละเดินมาชนฉันทำไมฉันต้องขอโทษเธอด้วย
เป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
มันเขี้ยวไง มันเขี้ยว
เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ขอโทษเป็นไหม เดินยังไงให้มาชนคนวิ่งได้ตื่นมาไม่ได้ล้างหน้าหรือไงฮะเอาน้ำลูบหน้าสักนิดแม้จะได้ตื่นขึ้นมาหน่อยเวลาเดินจะได้สดชื่น
เอ้ย ฉันเนี่ยนะ ฉันล้างแล้วเว้ยแต่ฉันเดินมา ต่างคนต่างเดินมันก็ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าเธอ
เวลาเห็นคนผ่านไปผ่านมาจะได้ไม่ต้องไปชนเขาใช่ไหมตื่นขึ้นมาต้องให้ล้างหน้าก่อนอันดับแรกถูกไหมให้เวลาเรามีชีวิตชีวาเวลาก็จะไม่
ทำเธอ ทำ เอ้ ยหยุด อุ้ย เอาไม้ออกปากยังไม่หยุดเลย นี่เธอ เขาเป็นใครกันเนี่ย
เป็นคน ทำไม ถึงจะสวยแต่นางฟ้าแต่ฉันก็คือคนธรรมดา คนหนึ่ง
อ้าวอึ้งอึ้ง
ก็เห็นถามว่าเป็นใครไง
ใช่
อันนี้คน
ใช่
และนู้นยังเป็นคนอยู่ไหม
อันนี้คนนานไปหน่อย
อันนั้น คนแต่คนไม่ทั่ว
อืม นี่คุณ เราทั้งสองคนเนี่ย
กางเกงใหญ่มากเลยอะ
ต่างคนต่างมาชนกันทำไมผมต้องขอโทษคุณด้วย
อ้าว คุณเป็นผู้ชายคุณจะมาถามไม่ว่าฉันต้องขอโทษด้วยเรื่องอะไร
มันไม่เกี่ยวเราก็เป็นผู้หญิงผู้ชาย
อ้าวไอ้นี่
ผู้หญิงผิดมันก็มี ทำไมฉันต้องขอโทษเธอด้วย อวดดีจังเลยนะสงสัยจะเป็นลูกคนมีตังค์
มา อาตาถึงนี่
หน้าตาสาสวย หุ่นก็ดี
ขอบใจ เออขอบใจ
แต่ปากเสียไปหน่อย
เอ้า
แต่แบบเนี้ย ชอบ
อุ้ย
ฉันถามหน่อยเถอะ
ทำไม
หน้าตาแบบเนี้ย นิสัยเสียแบบเนี้ย มึงชื่ออะไรวะ
โอ้โห
ตายแล้ว
นี่ถามชื่อผู้หญิงเนี่ยถามให้มันเพราะๆได้ไหมพูดจาให้มันเพราะๆได้ไหม
พูดไม่ได้
พูดอย่างเงี้ยชาติเนี้ยมึงจะมีเมียไหม
เอ้า
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากูมีหรือไม่มีอ่ะ
เอ้า
อ้าว
เอ้า
เอาเข้าแล้ว
รู้กันอยู่สองคนนะเอ้า
อย่าไปยอม
ช่างมันถือว่าเป็นเวรกรรมของผู้หญิงคนนั้น
ชื่ออะไรวะ
ถามชื่อเหรอ
เออ
ชื่ออะไรวะ ไม่บอกเว้ย
เฮ้ย ทำไมไม่บอกวะ ก็อยากจะดูชื่อ ว่าชื่อเนี่ยมันจะเหมาะกับตัวเหมาะกับหน้า เฮ้ย
เอาเฮ้ยอย่างเงี้ย
บอกฉันเอาบุญหน่อยเถอะ ว่าเธอคนสวยเนี่ย ชื่ออะไรวะ
โอ้ย พูดเพราะจังเลยอ่ะ
เขามีกี่ร่างในตัวเขาเนี่ย
เออ
เอ้ยโอ้ยอะไร
ไม่บอกโว้ย ปานั้น
เฮ้ย
ถ้าใครพูดจะไม่คุยด้วยเลย
พูดแล้ว
ได้ยินแล้วเต็มสองหูเลย
ได้ยินแล้ว ชื่อคนตายตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอามาตั้งชื่ออีหนัน
ว้าย
อีหนันละอีหนันอีหนัน
อีนันละอีนันอีนันอ่ะ
อีหนันละอีหนันอีหนัน
อีนันละอีนันอีนันอ่ะ
อีหนันละอีหนัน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 อีโอ
ไอเออ
อุ้ย
ไอปักหมา
เฮ้ย เกินไปแล้วนะเว้ย
ทำไม
ถ้าเธอรู้ว่าฉันเป็นใครอะรับรองว่าเธอจะต้องหนาวสั่นไปทั้งตัวแน่
โอ้ ยทำไมเหรอจ๊ะที่บ้านเนี่ยขายถังน้ำแข็งเหรอจ๊ะ
เฮ้ยไม่ใช่ ฉันจะแนะนำตัวให้เธอได้รู้จัก
พี่บอกเขาไปเลยว่าพี่เป็นใครอย่าให้เสียชื่อขุนโจร
มึงรอดูเลย ฉันจะบอกเธอให้รับรู้ไว้วันนี้
เอาให้สั่นไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจนเท้าเลย
จัดการให้ เดี๋ยวกูจัดการให้ เธอจำไว้เลยว่า
ว่าเราเนี่ยเป็นขุนโจร
ไอ้เวน กูจะบอกอยู่แล้วเนี่ยมันก็ขัดจังเลย
แล้วบอกเราว่าเราเป็นลุงเจ้าของโรงแรมเหนือเนตรบอกเข้าไป
ไม่ใช่กูเขานุ่น กูยังไปขอเขานอนอยู่เลย ฉันเจน คำอะไร ทำไม โรงแรมน้ำไม่ไหลเหรอ ฉันก็ไปซ่อมให้เธอ
เฮ้ย นี่
มันไหลแล้ว
น้ำน่ะเหรอ
คาดหวังเนี่ยกะให้เล่นขี้เลยนะ
เฮ้ย จะแนะนำตัวให้มึงได้รู้จัก
อะไร อะไรอะไรพูดอะไร พูดอะไรพูดอะไร
จะแนะนำตัวให้เธอได้รู้จักไง ฉันในนามขุนโจรกฤษณาเว้ย รู้ไว้ด้วยเป็นโจร
เออ
วันนี้แม่งโหด
นี่
นี่โห
ของจริง
เนี่ยเฮ้ยมึงดู
อุ้ยสั่นแล้วพี่สั่นแล้ว
สั่น
อุ้ย
สั่น
ปากสั่น
สั่นไปทั้งตัว
อุ้ยนั่น
โอ้ยโอ้ย
นั่นสั่นหรือจะช็อกนะ
เห็นไหม ที่อยู่ในละคร
อ๋อ
ที่โจรเขาจะมีปืนไง ที่มีปืนและเวลาเขาเล็งเป้าหมายเขาที่ใส่ทองเยอะๆเขาจะฟักปืนออกมา แบบนี้
เฮ้ย
แล้วก็
โอ้ยขึ้นลำ
ปัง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  ปัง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  ปัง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  เอามา
กลัว ไม่ให้
มีอะไรเอามา
ไม่
ปัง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  หยุด
เฮ้ย
ไอ้อ้วน เอาโบมา หยุด หยุด ปัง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 หยุดหยุด ไอ้โจรห้าร้อย ไม่กลัวเว้ย
ไม่กลัวเลยเหรอวะ
เออไม่กลัว
เป็นโจรนะเว้ย
ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ พ่อก็ไม่กลัว
นี่ อะไรนะ
คนเมื่อกี้ก็ไม่กลัว
โอ้โห โอ้ย คนเมื่อกี้ใครกลัวก็แปลกแล้ว บอกแล้วอย่าพูด
โอ้ย ใครก็ได้เอาซุ่มดักพ่อไว้เลย
ไม่ใช่ไก่ ห่าพูดเป็นไก่
เร็วเร็ว
นี่
ทำไม
ฉันเป็นโจรเธอไม่กลัวบ้าง
ไม่กลัวเว้ย
หน้าตาก็ดี คงจะเป็นลูกคนมีตังค์นะ
ตาถึงนี่
ถึงจะเอาแต่ใจแบบนี้ ฉันถามสักคำเลยนะ มีผัวหรือยัง
ผมพูดอย่างนี้ได้ไง
ทำไมจะพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ฉันเป็นผู้หญิง
มีผัวยังวะ
ไม่มีเว้ย
ถ้าไม่มีลองมีผัวโจรสักครั้งเป็นไรวะ
ไอ้หยาบคายทุเรศ น่าเกลียด
แบบนี้โจรชอบ
สุดยอดเลยพี่
ดื้อๆแบบนี้
อย่าไปยอมนะป้าหนัน พูดจาไม่ดีเนี่ย
ไอ้พวกขุนโจรขุนเจงได้ฟังแล้วเซ็งลำไส้ฮือ
ลิเกทางไหน
ทำไม
กวนตีนอ่ะ
โอ้โห มันด่า มันด่า
เป็นโจรมันต้องพูดแบบนี้
กระโชกโคกห้า
อ๋อ
ครับคุณครับไม่มีครับผมไม่มี
ปากดีปากดีนะ
เออ เป็นโจรนะเว้ยปล้นมาทั่วฆ่ามาหมดแล้ว เดี๋ยวจะฆ่าไปเนี่ยคนต่อไปเนี่ย
โอ้เหรอเหรอเหรอไม่กลัวเว้ย
แหมโมโหเว้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โมโหโคตรตลกเลย
ไอ้พวกขุนโจรขุนเจง
ทำไม
ได้ฟังแล้วเซ็งลำไส้
มันเซ็งมากเหรอ
ยศศักดิ์ก็เสื่อมไม่เลื่อมใส
เป็นโจรนี่ไง
แม้ห่างตาซ้ายไม่สน หัวใจแข็งปึง ตึง
เฮ้ย
เปลี้ยชาติไหนก็ไม่เจียผัวโจร
แหม แป๊บแป๊บ
ไม่รู้จักเดี๋ยวเจอกัน
แป๊บ โถ่ย
ไม่มีวันเอาเด็ดขาด
นะ
พี่ทำไม
มีต้อง ทำเปยเย้ยยันไปเลยปานัน คนยิง ถึงพี่เป็นโจร ก็จริง ไม่ทำในสิ่ง หยาบโลน ดูสวยเซ็ก เอ็กเอิม
ใจ
ช่างสวยสะบึมทุกแบบ
นี่
หยาบมายวนยั่วที่ตัวแสบเขาเรียกสวยแบบโรดโพนคุณโจรยังพี่ มิลาคาผิดลู ระยะ อ่อนโยนโอ๊ย
อุ้ยอ้าว อ่อนโยนมากโดนตบไปเลย
ดีทำดี
กล้าตบฉันเหรอ
เออ มึงหอมกูเบาๆนะ
มีฮึดฮัดมีฮึดฮัด
อะไรนะว่าอะไร
มึงหอมกูเบาๆเด้อ
ทำไม
เดี๋ยวมันกระเทือน
แน่จริงก็ตบใหม่สิวะ
อีหน้าด้าน
อุ้ย
อุ้ย
วิ
อะไรนะครับท่านผู้ชมด้านหลังไม่ได้ยิน
ครับ
ได้ยินไหมครับด้านหลัง ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินโอ้
ให้ตบอีกทีเขาบอกเขาขออีกทีเขาไม่ได้ยิน
ใครไม่ได้ยิน
นู่นนะแม่แม่ด้านหลังเขาบอกไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลย
นู่นน่ะ
เราตั้งใจฟังนะ
ใช่เขาบอกแรงๆหน่อย
โอ้โหแรงๆหน่อย
อ่ะ หน้าไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าร้อยเอาตังค์มาก่อนดีกว่า
ไม่ใช่เอ้ย
ตบตบใช่ไหมแม่
ตบ
โอ้โห
ตบละห้าร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนให้คนตบหรือให้คนโดนตบ
เครื่องอะ
ให้คนตบ
อ้าว ตบไม่อั้นครับ
เอาหน้า
กูกูได้อะไรจากตรงนี้วะ
เออนะ
เฮ้ย
เชื่อสิ
เออ
เดี๋ยวเลี้ยง
ช่วยกัน
เดี๋ยวเลี้ยงหนม
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
เออ มันไม่ถนัดวะ
โอ้โหย ไม่ตบสักทีล่ะเก่งจนหน้าไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้วเนี่ย ตบได้แล้ว ตบกี่ทีก็ว่าโอ๊ยโอ้โห
เอ้ย เซครับ
โอ้โห
ไม่หลบมากหรอกวันเนี้ย
วันนี้ต้องขอเล่นเบาๆหน่อย
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวไปกระทบกระเทือนนะครับ
เดี๋ยวคางมันจะมากองอยู่ตรงนี้
เธอกล้าตบฉันเหรอปานัน
นี่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ทำไม
แม่อีกห้าร้อยโดยทีแล้ว
โอ
มาเลยครั้
ใช่เห
้ย
งที่สอง
รอ
เรื่องตังค์นะพวกคุณ
ทำไม
ถ้าเธอตบฉันหอมนี่ไง
เอ้ย เออ